ครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับผมเนาะครับ โยพันล้าน channel มื้อนี้ผมก็สิไปตลาดคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ ผมสิไปตลาดไปย่างตลาด หาซื้อของ หาซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ มื้อนี้วันที่ 1พี่น้อง สิลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ จักใบสองใบ สิลองซื้อทะเบียนรถผมเบิ่ง เพื่อสิมีโชคมีลาภก่อนปีใหม่ <laughs> โอเคพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปตลาดกันเนาะ สายละไป ครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็กลับมาฮอดร้านแล้วเนาะ มื้อนี้ถ่ายอยู่ตลาดนิดเดียวพี่น้อง เพราะว่าคนมันหลาย และอีกอย่างหนึ่งคือสรรพากรอิหยัง ไอ้เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจตลาดพร้อมมื้อนี้ก็เลยบ่ได้บ่สะดวกในการถ่ายเนาะมื้อนี้ เขาเข้าไปตรวจลูกจ้างต่างด้าวคือว่าล่ะ ผมก็เลยบ่สะดวกในการถ่ายทำ YouTube ในตลาดมื้อนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปล้างผักล้างวัตถุดิบเพื่อที่เฮ็ดน้ำซุปก่อนเนาะ ไปกันครับมื้อนี้ซื้อของหลายเติบอยู่เดะพี่น้อง ซื้อของหลายอยู่ เบิ่ง หมดเกือบ 2,000 แล้วพี่น้อง เห็นของส่ำนี้ก็ได้ ครับพี่น้องตอนนี้น้ำซุปก็เพิ่งจะปรุงเสร็จเนาะ เพิ่งปรุงเสร็จน้ำซุปก็สิประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวรอให้น้ำซุปเดือดแล้วเราค่อยว่ากันนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องน้ำซุปเราเดือดแล้วเนาะ อุ่นนะครับ เดือดแล้ว เดือดแล้วจ้าเดือดแล้ว ไปพร้อมเปิดหน้าร้าน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ โอ้ ลืมบอกไป นี่ครับ ศรีภรรยาไปซื้อของมาจากโลตัสเนาะ มื้อนี้ผมบ่ได้เข้าไปช้อปปิ้งเองดอก เข้าไปซื้อของนิดเดียว ที่เหลือก็ให้ศรีภรรยาไปซื้อมา เงินอยู่กับเขา <laughs> สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ พอแค่นี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ